Vlad and Niki.
ฉันเองก็อยากจะมีรถบ้างอะ ฮะเจอแล้วล่ะ ฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ พร้อมนะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ งั้นก็มาเริ่มกันเลย ว้าวสุดยอดเลยฮะ <laughs> ป้าไปกันเถอะ เอาคาดเข็มขัดนะ เอาล่ะพร้อมแล้วไปกันเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ ดูดีใช่ยัย เฮ้ยฉันเองก็อยากจะมีกระเป๋าบ้างอ่ะ เฮ้ยดูนี่สิ โอ้ ให้สุดยอดไปเลยอ่ะ ป้าไปกันได้แล้วล่ะ ปะโถเอ้ยตายสิ และ เฮ้ยสวัสดีนะจ๊ะ อยากจะดื่มนะนี่เหรอ เฮ้ยฉันเองก็อยากจะมีบ้านบ้างอ่ะ เย้ฮะเรียบร้อย เธอชอบไหม เฮ้ยมันเปียกหมดแล้วทำไงดีเนี่ย ว้าวช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ว้าวว้าว ฮะ เสียงอะไรน่ะ ฮะเฮ้ยฮะรู้แล้ว สวัสดี เฮ้ยฉันไม่มีบ้านเลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง โอเค สวัสดีค่ะ ช่วยสร้างบ้านหน่อยจะได้ไหมคะ
บ้านแล้วครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวผมไป นี่คุณได้ออเดอร์บ้านหรือเปล่าครับเนี่ย
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวจัดให้ อ่าฮะ โอเคช้าๆนะอ้าวหยุด ใช่แล้ว เก่งมากเลยขอบใจมากเลยนะ เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ขอบคุณนะคะ
ยังไงไว้ติดต่อมาใหม่นะครับสาวๆบ๊ายบาย
บาย เด็กๆอย่าลืมทำความดีและใจดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยนะจ๊ะ
เด็กๆอย่าลืม ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย
เชิญเลยค่ะ
โอ้อะไรนะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีเรื่องเลย
อ๋อ
เอาอันนี้ก็แล้วกันฮะ โอเคได้เลยค่ะจ่ายตังค์ซะก่อน
อ๋อโอเค
ฮะเรียบร้อย อ๋อ
โอ้ยน้ำเปล่า
ได้ไงอะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวแบทแมนยังไงล่ะ ว้าว นี่ค่ะ
ขอบใจ
ว้าวฉันคือแบทแมน ไว้เจอกันนะ
ว้าว
น้ำซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะซุปเปอร์ฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะ ซุปเปอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์ฮีโร่งั้นเหรอไปเลย
เจอแล้วค่ะ
สวัสดีสวัสดี
จะเลือกอันไหนคะ
โอ้อันนี้
งั้นเชิญเลยค่ะ
โอเค อยู่นี่นะ1 2 3เรียบร้อย
อ๋อ
โอ้ เจ๋งอ่ะ โอ้ น้ำเปล่าเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิสไปเดอร์แมน
โอ้
ใช่แล้วค่ะ
ขอบใจ
นะ ว้าว ฉันคือสไปเดอร์แมน ไว้เจอกันนะ bye bye สไปฮีโร่ค่ะนำสไปฮีโร่ พอดีฉันอยากได้เพิ่มอ่ะเลือกเลยค่ะ คือฉันอยากได้แบบนี้แบบว่า6 เท่าเลย ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจัดให้ ทั้งหมด6ค่ะได้เลย1 2 3 4 5 6เรียบร้อย โอเค อ๋อ นี่ค่ะขอบใจ โอ้ฉันคือฮัก โอ้ เรามีเงินแล้วนี่นา ว้าว ฮะ อันนี้แหละ
<laughs> โอ้
ทำไมนะคะ
<laughs>
ไม่อยู่เดี๋ยวนี้นะหยุดเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะเอ๊ะใครขอช่วยอ่ะมีคนขโมยของของฉันไปอ่ะเร็วเข้าไปช่วยฉันหน่อย โอเคขอบใจนะ ขอให้ช่วยได้ทีนะ
โอ้
เฮ้ยหยุด ว้าว
ช่วยด้วย
เฮ้ยหยุด No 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 no
ไม่ ว้าวว้าว เว้ย
เรียบร้อยแล้ว ฮีโร่มาแล้วเหรอ ใช่แล้ว ทุกคนอย่าลืมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของเราด้วยนะจ๊ะ ใช่ เย้ ฮะ แม่ฮะแม่ฮะแม่ฮะด้วย
จ๋า
ผมอยากซื้อนี่ฮะ
ลูกรักมันไม่อร่อยแถมยังเสียสุขภาพอีกนะ
โอ้เฮ้ยของเล่นอ่ะ โอ้ยเจ๋งเลย
อ๋ออยู่นี่นี่เองทำอะไรอยู่จ๊ะ
แม่ฮะผมขอเล่นหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่ได้จ้ะหนูเองก็มีอยู่แล้วนี่ปะไปได้แล้ว
เออ
ได้เวลาไปทำการบ้านแล้วนะ
โอ้ย อ๋อฉันรู้แล้ว แบบนี้น่าจะได้นะ คุณลุงให้ลุงคือผมอยากจะเปิดร้านฮะ
โอเคสิคริสเราต้องทำอะไรบ้างล่ะ
ต้องซื้อของเล่นชั้นวางร้านโดนัทรถแล้วก็เครื่องทำไอติมฮะ
โอเค
ว้าวเจ๋งไปเลยนะเนี่ย
เสร็จแล้วคริส
ฮะ
ได้ยินลุงไหม
ผมอยากได้ของเล่นขนมแล้วก็โดนัทฮะ
โอเคลุงได้ละ เฮ้ยคริสลุงเอาอะไรบางอย่างมาให้นะโอเคละคริสเอาไปสิ และอีกอัน และอันสุดท้าย
เรียบร้อย
คริส
อ๋อแม่มา
คริสคริสอยู่ไหนลูกคริสอยู่ในนี้หรือเปล่าอะฮะ
ฮะแม่ฮะ
นี่เป็นไงบ้างจ๊ะ
โอเคฮะแม่
โอเคจ้างั้นเดี๋ยวแม่มานะ
เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว
คริส
ฮะแม่ หวัดดีคริสทำอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะมาเมื่อไรซ่อนอะไรไว้หรอเฮ้ย เบาๆดิเดี๋ยวแม่ก็รู้หรอกโอ้ความลับฉันเก็บความลับได้เก่งมากเลยนะเฮ้ยก็ได้นี่ไง ดูดิ ว้าว ไปเร็วเข้า ว้าวเจ๋งเลยนะเนี่ยอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีคริสมีของเยอะเลยนะใช่ไหมล่ะมาเปิดเซเว่นกัน อุ้ยโดนัทอร่อยนะ โอ้อร่อยจริง นายอยากจะได้รสอะไรอ่ะกีวีสตรอเบอรี่หรือว่าส้มกินสตรอเบอรี่อ่ะ ฮะฉันชอบกีวีมากกว่า ว้า
ว้าวไส้กรอก
วแม่เครื่องทำฮอทดอกด้วยเหรอเนี่ย เอาซอสมะเขือเทศมาโอเค เดี๋ยวฉันเก็บไว้กินก็แล้วกันนะ
โอเค
ไปเร็วเข้า
ดูดิรถของเล่นเยอะจัง
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย
ย โอ้ไอติมก็มีแล้วเนี่ย เอ๊ยอยากกินอะไรดีนะโอ้ลอลลี่ป๊อป
ลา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  ทำไมบ้านถึงเงียบขนาดนี้ไปดูดีกว่า ลูกรักอยู่ไหน
เอ้ยไปเร็วเข้า เฮ้ย
เด็กๆจ้า
เฮ้ยปิดเร็วเฮ้ยทำไงดีเนี่ย
ลูกรักอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่นี่ฮะเอ้ยฉันพยายามอยู่
เร็ว
คริส
เฮ้ยทำไมนายไม่กดรีโมทเล่าด้วยเฮ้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 ย
เออจริง
คริสอยู่ไหนนะฮะ
เฮ้ยแม่มาแล้วเฮ้ยเร็วเข้า
เด็กๆจ้าคริสอยู่ไหนในนี้หรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โห ย่า เฮ้ยแม่
คริส <laughs> เล่นกับเพื่อนอยู่เหรอจ๊ะ
ใช่แล้วฮะ
โอเคจ้ะ
โอ้ย ไปแล้วใช่เปล่า โอเคไปได้ เกือบโดนแม่จับได้แล้วไหมล่ะก็น่าน่ะสินะ
อ๋อตายแล้วสงสัยเด็กๆจะหิวข้าวนะเนี่ยลูกรักเฮ้เด็กๆหายไปไหนแปลกจังเลยเมื่อกี้ก็ยังอยู่ในนี้ไม่ใช่หรือไงไหนดูซิ โหใต้เตียงเลย โห อะไรนะ อ๋อ
ย้อย ฝีมือหมอนี่เลยใช่ เฮ้ย ช่วย
นี่
เฮ้ยไปเร็วเข้าไปเร็ว
เด็กๆมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย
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 คริสหยุดคริสหนูมาทำอะไรที่นี่
นี่มันห้องของผมฮะแม่
จริงเหรอ
ใช่ฮะแม่ดูดิมีขนมฮะมีน้ำด้วยนะ
อ๋อ
มีโดนัทด้วยฮะแล้วก็มีน้ำปั่นมีผลไม้
ว้าว
นี่ทุกอย่างเหมือนในเซเว่นอีเลฟเว่นเลยฮะ
แม่ภูมิใจในตัวหนูจังเลยนะวันหลังบอกแม่นะจ๊ะแม่จะสนับสนุนหนูเต็มที่เลยล่ะ